เฮียเฟิร์สครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปโกลบอลเฮาส์กันใช่ไหมครับไปทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้จะไปซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อรางวัลใหญ่ให้ลูกน้องนะครับตู้เย็นทีวี โทรทัศน์พัดลม
ซื้อเอามาทำอะไรครับ
เอามาจับฉลากปีใหม่
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 29 ครับผม
29 ธันวาคม
29 ธันวาคม จับฉลากเสร็จปิดงานครับแล้วก็เปิดอีกทีก็ประมาณวันที่2ที่3ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โกลบอลเฮาส์อุดรธานีเลยนะครับ มาถึงโกลบอลเฮาส์แล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของเนาะ
ครับ
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ซื้อเอามาให้ช่างของเราจับสลากกัน
ซื้อหลายอย่างอยู่ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทางการช่างแล้วก็พวกของต่างๆนั่นแหละครับ น่าจะ ร่วมแสนบาทอยู่นะครับที่เราลงทุนไปตอนนี้
โอเค
กับสลากปีใหม่รุ่นเขา
งั้นเดี๋ยวเราไป
ทีมงานช่างของเรามีเยอะมากนะครับประมาณ100ชีวิตเลยประมาณนี้เยอะมาก เราก็มาเลือกก่อนเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาครับเพราะเราทำงานไปด้วยอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปดูของกัน
เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มดูจากแผนก ตู้เย็นก่อนนะครับ เราดูตัวนี้ไว้นะครับโตชิบ้านะครับราคา 5,390 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าเฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีของเราจะซื้อ ของทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
อันนี้สวยว่ะ
ไหน
อันนี้สวย
ตัวนี้สวยนี่ใช่ใช่ตู้เย็นนี้สวย
ว่ารางวัลใหญ่
ฮะ
89ใหญ่
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาเลือกครับเครื่องมือช่างนะครับสำหรับเอาไว้จับฉลากอันนี้อาจจะมีประโยชน์ที่สุดสำหรับช่างนะครับเพราะว่าได้จับฉลากด้วยแล้วก็ได้เป็นเอาไปใช้ในงานด้วยครับช่างไม่ต้องไปหาซื้อเองครับพวกนี้เพราะว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นมันก็ราคาสูงมากนะครับก็ 3-4 พัน 5,000 นี่ครับเราให้ช่างจับฉลากดีกว่าอันนี้มีประโยชน์ด้วยต่อช่างด้วยนะครับ ในการทำงานต่อไปครับ
เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เราก็ยังดูอยู่แต่ว่าเราก็ดูเครื่องมือช่างเพิ่มด้วย
ได้ดูหลายอย่างครับหลายอย่างเลย
เพราะ
ตัวไหน แล้วก็
เราก็สามยี่ห้อ
อืม ชิ้นใหญ่
เราเลือกดูของนะครับ
ๆพวกนี้มันชิ้นเล็กอยู่เนาะ
กำลังหาดูว่าจะเอารางวัลอะไรให้ลูกน้องบ้าง หลายอย่างมาก ปั๊มลม
ตอนนี้เราก็มาดูที่เขาเรียกว่าอะไรนะถังผสมปูน
10ปี กระบะผสมปูน
กระบะผสมปูน
ผู้ถัง
เดี๋ยวเรามาซื้อถังแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่ช่างเขาจำเป็นต้องใช้กันเอาไปจับฉลากด้วยมีประโยชน์
เอาเลยจับฉลาก เดี๋ยวพวกกระบะเนี่ยไปจับ
เพราะว่าช่างเขาจำเป็นเกือบทุกช่างต้องใช้นะกระบะผสมปูน
ใช่
เราจะดูหลายๆแบบนะครับทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเครื่องมือช่างและของที่ช่างจำเป็นต้องใช้เราจะเอาพวกนี้มาจับฉลาก
อันนี้น่าจะโอเคอยู่นะ
อันนี้ได้แล้ว1ชิ้นนะครับเอาเป็นจักรยานเนาะ
น่าจะโอเค ลองนั่งดูนี่ก็โอเคอยู่
นี่เอาไปจับฉลาก
ซื้อของหน้างานได้
เหมาะใช่เพราะเวลาช่างก็ไปทำงานจะได้มีจักรยานไปซื้อนมซื้อน้ำซื้อข้าวกัน
2 คันได้เลย
เหมาะกับการเอาไปจับฉลากและเป็นรางวัลใหญ่ด้วย
2คันเลยรางวัลใหญ่
2คันเลยเหรอ นี่ครับตอนนี้เรามาดูนะครับเราจะดูหลายๆแผนกนะครับเราจะซื้อสินค้าหลายๆอย่าง
สวยดีกว่าจักรยานเนาะสีดำเนี่ย
จะได้มีความแตกต่างกันเยอะๆ
นี่ เราดูแค่นี้จบเลย
นี่
นี่เป็นเส้นในการ
ตอนนี้เรามาดูโต๊ะครับเป็นโต๊ะเก้าอี้ปิกนิกนะครับ ราคา 1,690 สามารถพับเก็บได้ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เลย
ราคาก็ดี ด้วยให้ช่างเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะ
มีประโยชน์เนาะ เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
หน้างานนั่งกินข้าวกินอะไร
ว่ามีอะไรน่าสนใจปุ๊บเราก็จะซื้อเลย ซื้อไปจับฉลากให้ช่างของเรานะครับ
500-600 เหรอ
นี่นะครับเราได้แล้วเราได้เป็นพวกตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรแล้วก็พวกลูกพวกดิ่งนะครับพวกดิ่งพวกตลับเมตรพวก นี่ครับวัดระดับน้ำอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาหมดเลยนะครับ
แบบเสีย
นี่แหละเดี๋ยวเฟิร์สกำลังไปดูพวกเลเซอร์อยู่นะครับตอนนี้
ดูยี่ห้อไม่ธรรมดานี่ 3 เมตรดูดิ
ฮะ
ดีพอนี่ดีพอ
ใช่อย่างดีเลย
แพงมากนี่600 กว่าบาทนะ
อันนี้ซื้อแจกช่างนะ
แจกเฉยๆนะไม่ได้จับฉลากนะ
อั นนี้คือแจกช่างไม่ใช่จับฉลากนะครับพวกนี้แจกอย่างเดียวครับ
ใช่
เฮียเฟิร์สของเราคนสร้างบ้านอุดรธานีแจกอย่างเดียวสิ้นปี
หางานให้ช่างด้วยแล้วก็แจกของให้ช่างด้วย
ใช่
ขนาดนี้ไม่รักก็จะว่าไงแล้วครับ
ใช่ใช่ นี่นะก็ดูนะครับนี่ครับเหมาเกือบหมดครับ
กระเบื้อง
อันนี้คืออะไรอะเฟิร์ส
ไม่ใช่กระเบื้องจับฉลากเอาเลเซอร์
อ๋อ
วัดฉากวัดมุมมันจะวัดได้8ทิศทางเลย
อันนี้จะให้ช่างกระเบื้องจับฉลาก
ใช่ตรงนี้
ไม่ของดีบอลก็มีนะ
จับฉลากตารางเมตร
อันนี้เป็นเครื่องตั้งระดับเลเซอร์นะครับ
ตัวนอกประมาณ10 เมตร10 เซนแกน
นี่ครับนี่คือราคานะครับเดี๋ยวเฟิร์สเนี่ยจะให้ช่างกระเบื้องนะครับจับฉลากตัวนี้กันนะครับ
ได้ พร้อมขาพร้อมไม้
เป็น กล้องชุดนี้ใช่ไหมคะ
กล้องชุดนี้ 9,900 เดี๋ยวเราจะให้กับ MVP ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ 9,900นะพี่
ไหน
เนี่ยขาด้วย
มีขาด้วย
ไม้ด้วย
อ๋อ
ตอนนี้มันจะมี
มีขาให้อยู่แล้ว
สามอย่าง
แต่ว่าไม่ให้นี่เราให้นี่ด้วยใช่ไหม
มี3อย่าง
ได้หมดได้ครบเลย
ได้ครบเลย
คุ้มอยู่ชุดนี้คุ้ม
ครบเลย 9,900 ใช่ไหม
ตอนนั้นเราซื้อ10,000 กว่าบาท
อันนี้เราจะให้กับพวก MVP ก็คือ
ใช่ MVP คนเดียวที่เป็นช่างปูน
คนเดียวที่ ช่างปูนช่างโครงสร้าง
ส่วน MVP ของ ช่างปูนที่ไม่ได้ก็จะได้เป็นตลับเมตร แล้วก็ เป็นเต้าดีดปูนนะครับแล้วก็
ดิ่ง
ดิ่งสำหรับดิ่งหา center นะ ขาดดีนักซื้อให้เลย
นี่นะครับนี่คือรางวัลของ MVP นะครับดูไปเลย เซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับรางวัลของ MVP
เป็น ตัดใจดิ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูพวกค้อนปอนนะครับนี่ไงค้อนปอน
ก็ให้แค่อย่างเดียวพอจะเอาเลือกเอาค้อนหรืออันนี้ จะสลับกันไป
เพราะว่าค้อนปอนนี่มีความสำคัญมากนะครับ
ค่อยมีคนไม่ค่อยมีค้อนปอน
เพราะว่าช่างโครงสร้างนี่ต้องใช้เอาไว้ตอกเสาเป๊ก
ตอกเป๊กตอก
ทางเร็วได้พวกนี้
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเลือกค้อนปอนแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเอาไปแจกช่างนะครับค้อนปอนเอาตัวนี้เลยใช่ไหม hammer ได้เลยได้น้ำหนักเลยแล้วตัวนี้เนี่ย อันนี้ทำอะไรครับก๊อฟ
ลองของโอ้โห
อันนี้ใช่ไหมที่เราจะซื้อค้อนไปแจกช่างแต่ว่าเดี๋ยว
8,000 กรัม8 กิโล
ไปกระโดดเราให้ก๊อฟลองยกดูก่อน
ค้อน 8 กิโล ลองพาพี่เลยไหม
เป็นไงไหวไหมไหวไหม อุ้ยมันหนักมากก๊อฟ
หนักจริง หนักมาก 8 กิโล
<laughs>
ไม่มันหนักสำหรับค้อนแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่หนักหรอกแต่ว่าถ้าเป็นค้อนมันถือว่ามันหนักเกิน จับฉลากใช่ไหมรางวัลใหญ่
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาซื้อลูกหมูด้วยเอาไปจับฉลากใช่ไหมอันนี้ลูกหมู
รางวัลกลาง
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะเพราะว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเรา 90 เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย6ตัวเลยนะครับเฮียเฟิร์สของเราจัดไป6ตัว
1,700 แต่พันหนึ่งก็ถือว่าใหญ่
ให้ช่างจับฉลากกัน
ครับตอนนี้เราก็เลือกของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลือกของขวัญด้วยนะ อันไหนที่ห่อแล้วเราก็จะห่อต่อไปเราก็จะไปซื้อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเราจะไปดูที่ บิ๊กซีแมคโครโลตัสทั่วไปนะครับ มีหลายชิ้นนะครับเราห่อของขวัญด้วยนะสวยมากครับพี่เขาห่อให้นะครับ เราไปต่อกันครับไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็พวก อะไรนะ ผ้าห่มแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
โบเบ้
คนไหมพี่
ค่อยใช้แบบนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีนะครับ เฮียเฟิร์สของเรามาซื้อพวกหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็พวกหม้อต้มนะครับเอาไปจับฉลากนะครับนี่ครับเหมาเลยครับ เพราะตอนนี้ที่นี่มีเหมือนกับจัดรายการเซลล์อยู่นะครับผม นี่ครับเหมากันอย่างนี้เลยนะครับเอาไปให้ช่างของเราจับฉลากนะครับในวันที่ 28 ธันวาคมของปีนี้นะครับผม
มันย่าง นี่เลย
เพียบครับของเซลล์
ยาก
หมูย่างหมูกระทะนะครับ
ใช่ หลังจากเราเลือก
ช่วงนี้หน้าหนาวด้วย
อันนี้แล้วใช่ไหมเราก็เลือกเตาย่างต่อเอาไปย่างหมูกระทะไหนก๊อปแบบไหนก๊อปโชว์ดิก๊อป
มีกาต้มน้ำกาต้มน้ำ199 บาทนะกาต้มน้ำนี่
นี่ ใช่ไหมนี่เตาย่างนะครับเราเลือกเตาย่างกัน
กาต้มน้ำเนี่ย
การต้มน้ำเดี๋ยวเราไปดูการต้มน้ำกับหม้อหุงข้าวด้วย
100 กว่าบาท
8 ตัวพอละ
กาต้มน้ำ 199 เลย
เหมาอย่างเดียวครับตอนนี้
เอา
เดี๋ยวเรามาดูการน้ำร้อนเอากี่ตัวดีการน้ำร้อน
ตัว อันนั้นมีประมาณ
10
30ตอน25แล้ว
10 ตัว
25เอานี้สัก10ตัวเป็น35
นี่นะครับการน้ำร้อนตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอา10ตัวนะครับผม เหมาครับมาวันนี้เหมาอย่างเดียว
179เลย
ครับเอาแบบ179 บาทครับ10 ตัวครับผม
อันนี้5
เป็นหม้อต้มใช่ไหม
มาต้ม
หม้อต้มเอาหม้อต้มไป5 อันนะครับนี่ครับหม้อต้ม
ก็เอาอยู่ สอง
อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ของเราน้องก๊อฟเนาะเป็นตู้เย็นนะครับนี่ครับขนาดกี่คิวก๊อฟ
ตู้เย็น นี่สองช่องสองช่อง
แบบ2 ประตูนะครับ อันนี้เฮียเฟิร์สของเราจะซื้อเป็นรางวัลใหญ่ ในปีนี้นะครับตู้เย็นขนาดกี่คิวเนี่ย
ขนาด 16.5 คิว
อันนี้รางวัลที่ 2
รางวัลที่2เหรอ 6.5 คิวนะครับ
รางวัลใหญ่ต้องประมาณ50,000
50,000นี่ตรงนี้เครื่องซักผ้าอีกก็เฟิร์สไปดูทางไหนเข้าตรงเนี้ย
50,000แปลว่า5ลื่นนะ1 2 3 4 5
เตียง เอาเตียงไหนที่เราเอาเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูหลาย ๆ อย่างกันครับผม
ไปดูเต็นท์กัน
เดี๋ยวเรามาดูเต็นท์ด้วยเพราะว่าคนงานเราเนี่ย
รางวัลใหญ่ไปดูนะครับมีทีวีมีตู้เย็น
ใช่เพราะคนงานเราเนี่ยต้องมีเต็นท์นะครับเพราะนอนหน้างานนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเต็นท์ไปจับฉลากด้วยนะครับ นี่ครับเพียบเลย นี่
อันนี้เอา
เต็นท์นี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเกือบทุกหน้างานนะครับคนงานเราต้องไปนอนเต็นท์นะครับ
ไม่สีเต็มเลย
นอนเฝ้าของด้วยนะครับ เราจะซื้อตัวนี้ไปจับฉลากด้วยนะครับเต็นท์พวกเต็นท์พวกเก้าอี้ปิกนิก พวกกระติกนี่กระติกน้ำอย่างนี้นะครับสำคัญหมดเลยครับพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เราจะ
ก็เอาเก้าอี้
เอาเต็นท์ไปทั้งหมด9เต็นท์นะครับผม
เดี๋ยวจะทำ
นี่นะครับเก้าอี้ตัวนี้ด้วยตัวละ199 บาท เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปสัก2 ตัวนะครับเก้าอี้เอาไปจับฉลากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้เย็นเพิ่มนะครับเราดูตัวนี้ไว้นะครับตัวละ 6,900 ใช่ไหมก๊อฟ
เอาตัวนี้รางวัลใหญ่
เอาตัวนี้เป็นรางวัลใหญ่เนาะ
หนึ่งตัว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องซักผ้าต่อใช่ไหม
ก็จะเอา ผ้าด้วย
เครื่องซักผ้าดูตัวไหนไหมเฟิร์ส
นี่ 5,000รางวัลใหญ่ 5,900
ตัว 5,900
TCL
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ 5,900 นี่ใช่ไหม
ใช่ มันมีได้2ตัวจะเลือกตัวไหนดูครับ
อ๋อ โอเคเลยนะตัวนี้
นี่ก็คล้ายๆกัน น้ำหนักอยู่ที่14กิโล
แล้วตัวนี้ล่ะ
อันนี้13กิโลหรือว่าดีไซน์มันสวย
13กิ
ดูไปเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ
เอาตัวนี้แหละนะครับตัวนี้1 ตัว
สวยดี
นี่เราซื้อไปจับฉลากนะครับโดยเฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ
รางวัลใหญ่2รางวัลแล้วก็จักรยานอีก2
รางวัลใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจักรยานกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเฮียเฟิร์สของเราจะมาเลือกเครื่องซักผ้าเพิ่มเอาตัวนี้เนาะสวยดีนะสีดำตัวนี้พี่พนักงานเขาแนะนำมา
ลดเยอะมากเลย
ลดจาก 9,900 เหลือ 5,900 ลดมา 4,000 น่ะเฟิร์สสวยดี
ดูก่อนว่ามีของเดี๋ยวเช็คของให้หน่อย
ตัวนี้นะครับพี่พนักงานเขาแนะนำให้เราเองนะครับ ลดเหลือ 5,700 แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ด้วยนะครับเอาไปจับของรางวัลให้ช่าง ของเรานะครับผม เพราะตอนนี้เรากำลังดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับได้ก็หลายอย่างแล้วนะครับเดินดูเรื่อยๆครับเพราะว่าช่างของเราเยอะครับ100 ถึง 200 คน เลยต้องมีของรางวัลเยอะหน่อย
ตัวไหนก็มีทีวีจอใหญ่
หลังจากดูทีวีดูเครื่องซักผ้าแล้วตอนนี้เราหลังจากที่ดูเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นแล้วเรามาดูทีวีกันต่อครับ นี่นะครับทีวีที่เฮียเฟิร์สดูนะครับราคา
ตอนนี้จะมีสมุด
5,900 ครับ จะซื้อตัวนี้ไปจับฉลากนะครับ เป็นรางวัลใหญ่นะครับ คราวนี้เราก็มาดูพัดลมกันต่อนะครับเดี๋ยวเฮียเฟิร์สของเราจะมา เลือกพัดลมนะครับเอาไปจับฉลากนะครับ พัดลมแบบสวยๆเยอะแยะเลยครับตอนนี้
9
พัดลมเอาสักกี่รางวัลดีเฟิร์ส
สัก2 รางวัลนี่แหละ
พัดลม2 รางวัล
7 9ไม่ดีเลย จาก1,500
ลดเยอะเนาะ
ที่ไหนวะ
นี่นะครับเป็นพัดลมนะครับที่เราจะซื้อกันนะครับเอาไปจับฉลากทั้งหมด2รางวัลนะครับผม
เล็กอยู่เดี๋ยวเอาพวกใหญ่ๆเลย
เอาใหญ่ๆใช่ไหม
เนี่ย8 9นี่ดีกว่า อันนี้น่าจะเยอะกว่า อาจจะตัวใหญ่1ตัวเล็ก2ก็ได้
ใหญ่1เล็ก2เป็น3รางวัลนะครับ เราได้ตัวใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเล็กกัน พัดลมเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ตัวเล็ก ฝั่งนี้มันแพง รอรถคันใหญ่
ครับ ตอนนี้นะครับผมพามาดูนะครับ ของที่เราซื้อนะครับโอ้ย
รถใหญ่กำลังจะมาอีก
อลังการงานสร้างมากครับ ช่างต้องชอบมากนะปีนี้แบบจัดเต็มสุดครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบแน่นๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้ของเราหมดเลยนะครับ ที่เราจะไป ประมาณกว่า100ชิ้นนะครับ ที่เราเลือกนะครับ วันนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
จัดเต็มครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้า100ชิ้น มีรางวัลใหญ่ด้วยอยู่ทางนู้นเดี๋ยวพาไปดูนี่อันนี้ก็ใช่ของเราหมดเลยนะนี่มาเหมาหมดเลยนะครับ
ใช่
4คันนะครับ ตรงนี้เราไปดู รางวัลใหญ่ของเราอยู่ฝั่งนู้นครับอลังการแบบใหญ่เริ่มเทิม อันนี้เลย เอาแสดงว่าอันนี้ได้เครื่องเดียวนะใช่ไหม
ไม่และจะมีตู้เย็น 1เครื่องซักผ้า2 กระบะมันอยู่
มามีแค่หนึ่ง นี่ครับโอ้ย ตู้เย็นนี่
อันนี้เครื่องซักผ้า 2
ใหญ่มากใช่เค รื่องซักผ้าใหญ่มาก
ไฟฟ้านี่14 โลอ่ะ
มาเริ่มเทิมนะ
14 โล2เครื่อง
เราเทียบกับตัว
แล้วก็ตู้เย็น
แล้วก็ตู้เย็น1เครื่อง
64 คิว
ใครได้แบบลองกรี๊ดหน่อยจะบอกให้
นี่เป็นรางวัลใหญ่ของเรา
สุดยอดครับ
เป็นแสนนะครับรางวัลเป็นแสน
ครับ200,000ทั้งหมด รวมๆ200,000 บาทนะครับ มีกระพริบตาใส่กันด้วย
เพื่อลูกน้องนะครับเพื่อลูกน้องให้กำลังใจลูกน้องนะครับกำไรไม่เยอะหรอกแต่ว่าเน้นคุณภาพ
<laughs> เหมาหมดเลยครับอันนี้เหมาหมดเลยรวมนี้ด้วยข้างหลังด้วย อันนี้มาต่อคิวเลยแล้วก็นี่นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ตอนนี้ครับเราก็จ่ายตังค์เป็นเกือบเสร็จแล้วนะครับรางวัลใหญ่ของเราอยู่นู่นเห็นไหมครับออกมาแล้วก็ของนะครับ ประมาณ10คันรถครับรถเข็นนะครับ10คันหมดประมาณ 200,000นะพี่ได้ไหมประมาณ 200,000 บาทนะครับที่เรา
200,000 กว่าบาท
ทำในกว่าบาทครับ โอเคครับเพราะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับการซื้อของเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อต่อที่อื่น ไปไหนต่อ
ไปโบเบ้ไปซื้อพวกผ้าห่มจับฉลากต่ออีก
โอเคโบเบ้ ใช่ โอเคครับงานรางวัลใหญ่ที่กันหมดเยอะมากครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่โบเบ้นะครับเรามาซื้อผ้าห่มนะครับชุดผ้าปูที่นอนหรือว่าชุดผ้าห่มนี่ครับเอาไว้แจกเป็นของขวัญเนี่ยอันนี้เป็นที่สุดท้ายที่เราจะมานะครับทั้งหมดประมาณ100กว่าชิ้นนะครับที่เราซื้อไปรวมทั้งหมดนี้ด้วยนะครับถ้ายังไงครับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็พามาเล่นๆนะครับมาดู การซื้อของซื้ออะไรของเราเฉยๆนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันที่คลิปใหม่นะครับว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยว รอติดตามนะครับขอบคุณครับ